ยังอะไรก็มาแล้ว
ครับ
เงยมานะ
ตอนนี้นะครับ เราอยู่กับคูลานก้องวันที่18นะครับคูลานก้องวันที่18ชนกัน1,020,000 บาทนะครับ โนรามนำทางสู่ความเจริญเรืออิคคิวก้องไหนเปบานเรียงองนะครับครับขอบคุณนาเกียรติมากๆทีเดียวครับที่จะมาช่วยกับพูดคุยกับ ที่ม่านกวานวัวเจ้าก้องวัวไอ้สาบนะครับก็เชิญนาเกียรติครับ
ครับ มาอยู่กันที่ขอของโคโนดห้ามนำทางสู่ความเจริญหรือว่าอีคิวนะครับตัวนี้ของนายวัวเป้เรียงห้อง ชนไฟนี้ก็เป็นไฟที่ซ่องคนเด็กก็ชนะที่ใส่ข้าวนะครับเพราะว่าลงเปิดโก้คนเด็กแล้วก็ อยู่กับสังกัดนายวัวเป้กับชนเลยลานเบนครับ นี่ความสมบูรณ์ตัวนี้ปอนยาเองเราก็พร้อมเองอย่างดีครับ ความล่อเล่ากันที่ว่าเรื่องอีเพนะบอกกันไม่ถูกครับขอไปเล่นกันวันชนเพนาความพร้อมตื้อไว้ให้เต็มร้อยนะครับ ว่าน้องเป้ ความพร้อมความมั่นใจได้ประกอบผม
เราไปเล่นกับ
100%นะสมบูรณ์สุดๆในความมา
เราไปเล่น
คู่ต่อสู้ของตัวนี้ใช่ไหมครับโคโนตสิงโตทองพรชัยนำทรัพย์หรือว่าเจ้าสิงโต ของน้องเมย์จากขายโคสิงโตทอง
ครับ
นะครับคู่ต่อสู้ก็ เคยพันน้ำเงินกันชุดมาแล้วเหมือนกัน
ครับ
นะครับ อีเพอีนาบันปลือ FC ตัวไหนมาเชียร์กันคอยติดตามแต่ว่าคู่นี้ผมว่ามันแน่นอนครับชนกัน1,020,000 บาทอาจารย์
ครับก็ต้องก็ขอบคุณกับเจ้าของทีวีสร้างลิบช่องนิวถ้วยรางวัลและเสื้อสามารถคุณธนาพลเพ่งมรกตหรือว่าโกโนงชัยยานะครับ แห่งขายไก่ กับขายไก่ ครับ ชื่อขอกวายเลยนะครับ ขอกข้อขอกเสื้อหนาใช่ไหมครับ
เสื้อนาเสื้อนา
ครับ ขายไก่ซอยขอกเสื้อหนาครับน่าเป็นแบบนั้นครับ กาตัวหนังสือเล็ก ไม่ใช่แหวนแลเมน
ความสมบูรณ์ความสดของวัวเลยครับ คือวัวชินลานไม่ต้องห่วงกับความสมบูรณ์ความพร้อมเต็มร้อยแน่นอน
ครับ
เดี๋ยวเราไปเล่ความพร้อมของคู่ต่อสู้ของอีคิวไปเล่ไอ้สิงโตกันมั้งครับ
ครับท่านผู้ชมครับเรามาเยี่ยมขอของลังซาดลายซิ่งชาว
มันไปเข้าช่วย
ลังโนดซิ่งโตทองพรใจนำทรัพย์นะครับ <laughs> เรามาเยี่ยมขอของโนดซิ่งโตทองพรชัยนำทรัพย์เรียกเจ้าซิ่งโตของน้องเมย์ขายโคซิ่งโตทองนะครับ ตัวนี้จะมีประวัติแปลกๆอยู่นิดนึง ครั้งสุดท้ายที่ชนะที่เส้าตรงนะครับ
สีดำ
ในช่วงจังหวะที่ข้าวได้ข้าวเข้มกันนำจะจมไม่จมนะครับ
มันก็ไม่ใช่ตั้งใจ
คนกระแทกขวดโล่แตกกับกั้นน้ำ ล้นกับขวดโล่แตกละเอียดทีเดียวกับค่อนข้างจะทับต้นเล็กหน่อยครับแต่ว่าในที่สุดแล้วก็ตัวนี้แหละก็เป็นควายชนะมาได้ครับ ผมบอกเลยว่าไอ้โล่แตกไอ้โล่แตกจากสนามเท่าตรง
ลาดกอง
ครับท่านผู้ชมครับ เมื่อสักครู่เราก็ไปเยี่ยมอิคคิวมาแล้วนะครับกล้องไหนว่าไปเรียงห้องนะครับ เที่ยวนี้เรามาเยี่ยมโนดสิงโตทองพรชัยนำทรัพย์เรือเจ้าสิงโต ของน้องเมฆขายโคสิงโตทองชนกัน1,200,000 บาทนะครับก็เชิญนาเกียรตินะครับ
ครับมาเลยความล่อความปลอมนะครับของไอ้สิงโต เรียกว่าชื่อในบัตรประชาชนก็โนดสิงโตทองพรชัยนำทรัพย์นะครับ เขาปีพอดที่มันเจ็บปุ๊กนะครับในเครือของปีจูปีบ่าวผมกับจ่าจู เลยมันก้นยาวแต่ว่านี่ก็อย่าหน้าวัวหรอกถ้าเป็นคนก็ล่อก็เยอะกว่า ซึ่งก็ตัวนี้ก็ทุกอาจารย์แต่ว่าได้น้ำหนักมาเยอะกัน ในความพร้อมความสมบูรณ์ซึ่งก็เสริมตะกิดไหวโลก
ครับ
ไม่ชนโรทุ่งครับผมมันได้มาเดียวไอ้นกเบาลูกตกใจประตัวไปขวาเราโล่โล่แตก
ครับ ครับ
ซึ่งตั้งชื่อไหวโล่ครับ
ครับ
เนี่ย มาก็ไอ้โล่ครับ
ครับเป็นวัวประวัติศาสตร์นะครับ
แต่ว่าที่ว่าต้องก็คุณไปเข้มนะครับชนกับกองที่บ้านบอลพอว่าปัดโล่แตกปั๊บวัวตัวนี้ได้มาเดียวอยู่แกก็ใช้กรรมการเป่านกหวีดยาวตีกลองยาวเลยนะครับต้องก็ขอบคุณพี่เข้มไว้ด้วยตรงนั้นคือไม่ว่าสนามไหนครับในกรณีที่ว่าลักษณะปนันก็ต้องตัดที่ในปนันนะครับรักทิ้งตัวทองหรือว่าทิ้งโตก็มาเชียร์ทิ้งโตครับชอบอีคิวเชียร์อีคิวในความปลอมดัง
วัวประวัติศาสตร์
ร่องควายร่องตัวนะครับไอ้เจปุ๊กเจอนิบที่เลย ความปลอมเลยพี่พศ
เอาแต่กับแต่ว่าไอ้ เว้นจอบตัวไหนก็มาเจียตัวนั้นไอ้นู่นก็คือของเป้ก็คือปักปวกเป็นเกมกีฬาก็คือไม่หยุดมันตื้อมันอะไรเปนะก็คือเป็นเรื่องธรรมดาจอบทิ้งตัวก็มาเจียทิ้งตัวครับคือจอบตัวไหนก็คือเอาตัวนั้นโอเคผมไม่ซีเรียสเลยครับผมปักป
เกมกีฬาเกมกีฬา
นี่คือชนเพื่อมิตรภาพครับกีฬาวัวชนนี้ครับคือต่างไหว้ต่างชอบกันต่างไหว้ต่างรักนากันเลยมาปะทะกันที่สนามทุ่งผู้
วกกันทางเพน ครับมิตรภาพ
นะครับความเดือดความมันคอยติดตามกันในสนามครับ